อืมอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย แม่
ไม่ เอามาทำอะไรปลากระป๋อง
ทำน้ำพริกปลากระป๋องให้กินบ้างเนี่ย
ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้
เธออยู่บ้านหลังโตอโนอาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหูเศร้ามองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามานาเศร้า บ้านเรือนเรานะมันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนคนทำนาเหลือใจละ ใจละเห็นน้องจบครูมาน้ำตาไหลย้ำคิดเห็นเขาแต่เกี่ยวเล่นห่วมกันตัวไอ้นั้นมันเรียนอยู่ปสามส่วนว่าครูคนงามอยู่ปสองเด้อน้องสองเฮาเมาน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลั่นความพี่นำท่วมน้องยังขี่หลังช้างบัดได้บ่ายปริญญาสร้างลืมนางน้อง นั่งมองแม่พิมพ์คนใหม่น้ำตาที่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษบุญวาสนาเรามันอีกาส่วนน้องยาหุ่งทอง ขอมองและให้เต็มตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยอ้ายยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปปั้นคันแทงไปมาแบกแหลงน้ำตามเธอ อกเขาเอ้ยอกเขาเอ้ยอย่าไปหวังเขาเลยเฮามันใช่ไรข้าวอีกาตำต้อยบ่พ่อยได้กู ล้อเลียกปงไปตามท้องหากินใจทวินสาวครูสิสำใดเด้นี่ดำขี้ลีเจ้าหน้าคือพี่อายคิดเห็นแต่กี้ยังมีน้องอยู่น้ำคิดอำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กพี่บ่ลืมนางน้อง
เฮล เสร็จแล้วครับ
โอ้โห ขอบคุณครับ อืมอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย แม่
ไหน
โอ้ยอร่อย
ไม่เผ็ดหรือไงเหนื่อย
เหนื่อย
โอ้โห
โอ้ยทำอร่อยเกิน
กินดีๆไม่กินนะพิสดารน่ะ